สวัสดีครับคุณผู้ชมมามาทำอะไรสนุกสนุกเกี่ยวกับ Photoshop กันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมจะสอนประมาณนี้นะครับ ก็คือคุณเห็น reflect ด้านล่างของข้อความไหมครับ มันจะเหมือนเป็นเงากระจกใสๆสะท้อนนะทำให้ข้อความของเราดูดูดีขึ้นนะครับ ดูสวยดูหรูขึ้นนั่นเองนะฮะอ่ะโอเคมาอันดับแรกไฟล์ new ฮะผมจะใช้เป็น Film and Video นะครับ แล้วก็เลือก หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะนะครับ ผมเอาตัวนี้นะ หรือว่าท่านใดอยากจะปรับเปลี่ยนเองก็ตรงนี้นะครับ เลือกให้เป็นพิกเซลนะครับผม กว้างคูณยาวก็ตามตามตามสบายคุณเลย ตามใจคุณเลยนะครับ แต่ว่าผมเอาแบบนี้นะ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อ่ากด create ครับผม โอเค ทีนี้มันจะมีเส้นไกด์นะครับผม Windows อ่า View นะครับ เลือกคำว่า Clear Guide ตัวนี้นะฮะ ปึ๊บ อ่าแน่นอนว่าพื้นหลังเราจะทำเป็นสีดำนะครับ เลือกเป็นถังสีนะ ตัวนี้นะครับผม ถังสี แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นสีดำอ่ากดเข้าไป ลากมาคลิกโอเคครับผม แล้วก็ถังสีลาดลงไปเลยครับปึ๊บ อ่า เรียบร้อยนะครับ New Layer ขึ้นมาใหม่ อีกหนึ่ง Layer ปึ๊บ เสร็จแล้วเราจะสาดสีขาวลงไปตรงกลางนะครับ เลือกที่บัตร บัตรตัวนี้นะฮะ บัตรตัวนี้แล้วก็เลือกเป็นสีขาวตัวนี้นะฮะปึ๊บ อ่า โอเค ทีนี้อันนี้มันใหญ่ไป บอใบไม้คือลดนะครับ บอใบไม้คือลด ลอลิงคือใหญ่ อ่าสมมติว่าผมลอลิงแล้วก็กดครั้งหนึ่งนะฮะ อ่า อย่าลืมนะว่าผมใช้บัตรตัวนี้นะ บัตรตัวนี้นะครับผม โอเค ลอลิงใหญ่ กดครั้งหนึ่งมันใหญ่ไป ผมก็ไม่เอานะ อ่า บอใบไม้เล็กลงมาหน่อย ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ชอบแล้ว โอเคแล้วนะครับ ทีนี้ New Layer ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกที่ตัวนี้นะฮะ แล้วก็เลือกที่อันแรกนะครับ นี่ฮะ Regulator Marquee Tool ตัวนี้ปึ๊บ อ่า เลือกมาแล้วก็เราก็จับลากครับคุณผู้ชม โอเค จับลากแบบนี้แล้วก็ปล่อยฮะ เอาสัก อ่า ประมาณนี้พอนะครับ ผมกล่าวเลยนะตัวนี้นะครับ เลือกถังสีนะฮะ แล้วก็เลือกเป็นสีขาว โอเค หลังจากนั้นเราก็เทถังสีลงไป กดปึ๊บ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ Ctrl D เพื่อเอาเส้น selection ออก อ่า มันจะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเค ทีนี้ทำยังไงต่อ เราจะลบจากด้านล่างไปนะครับ อ่า ให้มันไปชัดด้านบนนะ อ่า มันเหมือนเป็นการไล่สีนั่นเอง เลือกที่ อ่า Lasso Tool นะ ตัวนี้ปึ๊บ ขนาดเหมือนเดิมนะครับ บอใบไม้ลอลิงนะ แล้วก็ขอบนะครับ ขอบตรงนี้นะคุณผู้ชมเลือกตรงนี้ อ่า ให้เลือก ให้เลือกเป็นขอบฟุ้งนะครับ ให้เลือกเป็นขอบฟุ้งนะ บอใบไม้ลอลิงเหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็ค่อยๆจับลากไปนะครับ นี่จับลากไปเรื่อยนะฮะ จับลากไปเรื่อยให้มันชัดแค่ด้านบนเห็นไหมคุณผู้ชมมันจะเป็น gradient เหมือนแบบไล่สี ไล่เฉดสีนั่นเองนะครับโอเคผมพอใจแล้ว ผมจะจับลากลงมานิดนึงนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมลบด้านขอบขอบออกอีกหน่อยสักหน่อยนะครับอ่าด้านขอบขอบเดี๋ยวผมลบ ให้มันชัดแค่ตรงกลางนะโอเค ปึ๊บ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 อ่าประมาณนี้อ่าประมาณนี้ อ่ะโอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเพิ่มลูกเล่นอีกนิดนึงก็คือ ใช้บัตรเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะ แต่ว่าผมจะใช้ตัวเล็กสุดเลยนะครับให้มันเหมือนแบบว่าเป็น มีแบบอ่าอะไรจุดๆให้มันล่องลอยนะให้เหมือนเป็นหิมะเกล็ดหิมะอะไรก็ว่ากันไป นะครับให้มันล่องลอยขึ้นเนาะโอเค อันนี้แล้วแต่ชอบนะแต่ใครไม่ใส่ก็ได้นะแต่ผมผมใส่ผมชอบนะ มันเหมือนมีประกายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอ่าดูสวยดี ผมก็เลยชอบใส่อ่ะโอเค ทีนี้เราได้ฉากแบบนี้แล้วนะคุณผู้ชมได้ฉากแบบนี้แล้วไปที่ตัวทีนี่ข้อความนะครับข้อความโอเคแล้วก็พิมพ์ข้อความที่คุณอยากจะใส่เลย ข้อความอะไรก็ได้ครับตามสบายนะฮะ โอเคผมได้แบบนี้มา ข้อความนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับผม แล้วก็เอ้ยไม่เอาดับเบิลคลิกดีกว่า Control T ไปเลยนะครับจับลาก อยากได้ขนาดไหนจับลากเลยครับผม จับลากมาเลย ผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะโอเค อ่าพอใจ Enter ครับแล้วคุณก็ค่อยๆขยับให้มันตรงกับ เห็นไหม เห็นเส้นสีขาวนี่ไหมฮะค่อยๆขยับอ่าใช้ ใช้อ่าลูกศรตรงคีย์บอร์ดค่อยๆขยับลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับอ่า โอเคให้มันชนกันแบบนี้พอดีเห็นไหม นะครับเสร็จแล้ว Layer on Text นะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะคลิกขวานะครับ กดที่ Rasterize Type ครับผม ให้มันเป็น layer ปกติไม่ใช่เป็น layer ข้อความนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นคุณ Copy Layer on Text มาอีก layer หนึ่งนั่นคือ layer ข้อความนะครับ Copy Layer ข้อความมาอีกหนึ่ง layer อ่าลองดูลากเข้ามาแบบนี้ คุณเห็นเครื่องหมายเครื่องหมายบวกตรงนี้ไหมครับขวาล่างเนี่ยฮะ ลากเข้ามาฮะ คุณก็จะได้สอง layer เห็นไหม on text กับ on text แบบนี้นะครับผมนี่นะ อันนี้คือสอง layer มันซ้อนกันอยู่นะคุณผู้ชมนี่นะ นี่นะ อ่า หลังจากนั้นกด Ctrl T ครับผม Ctrl T เสร็จแล้วคุณกด คุณกด Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็ลากด้านบนลงมาด้านล่าง มันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ อ่า อย่าเบี้ยวนะครับเอาตรงๆนะเบี้ยวจริงๆเบี้ยวก็ได้นะถ้าคุณอยากเบี้ยวก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าเอาตรงๆก่อนนะ เอาตรงๆก่อนโอเคถ้าพอใจปล่อยกด enter ปึ๊บ เสร็จแล้ว เหมือนเดิมครับเครื่องมือลบครับผมนี่บอใบไม้ลอลิงครับผมเห็นไหม เพิ่มและลดขนาด แล้วก็ค่อยๆลบนะครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นเหมือน reflect ตัวหนังสือของเรา เออ เห็นไหม ดูดีดูสวยเลยทีเดียวนะครับ อันนี้มันห่างไปหน่อย ผมก็ใช้ ผมก็ใช้อันลูกศรที่คีย์บอร์ด แป้นคีย์บอร์ดนะฮะ ประมาณนี้เนาะ โอเค หรือคุณจะปรับตรง fill นี้ก็ได้ครับ เนี่ย ตรง fill เห็นไหม มันก็จางหายไปเลยนะครับ นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ผมพอใจแล้วทำยังไงต่อ เราจะสาดสีมันยังไง New Layer ขึ้นมาฮะ New Layer ขึ้นมา ปึ๊บ ไปที่ถังสีครับผม ไปที่ถังสี คุณอยากได้สีไหนตามสบายเลย อ่ะ สมมติว่าผมอยากได้สีชมพู อ่า อยากได้สีชมพู เลือกถังสี เลือกสีชมพู สาดเข้าไป ตรง normal ตรงนี้นะครับ ชนิด layer เลือกเป็น overlay เรียบร้อย ได้แล้ว เห็นไหมครับ อ่า มันเหมือนเป็นเงา เป็น reflect เห็นไหมอ่า สวยนะคุณผู้ชมแบบนี้ ไม่ง่ายนะครับ เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ไม่ง่าย ไม่ยาก ไม่ยากสำหรับมือใหม่นะครับผม เปลี่ยนสียังไง เหมือนเดิมครับ เลือกที่ถังสี เลือกที่เป็นสี อ่า ลองเป็นสีฟ้า อ่า เหลือง อ่า แดง นะครับ เขียว ได้หมดเลย เห็นไหมฮะ แดง อ่า น้ำเงินแบบนี้ โอ้ สวยนะ มันเหมือนเป็นหิมะเนาะ เป็นเกล็ดหิมะแล้วเหมือนแบบ เออ สวยดีนะครับ ทีนี้ผมสังเกตเห็นว่าเส้นตัดตรงนี้ผมมองว่ามันชัดเกินไปนะครับ ตัวเส้นตัดตรงนี้เนี่ย ไอ ไอ ไม่ใช่ ไอตัวนี้อ่ะ ผมมองว่ามันชัดเกินไป ผมจะให้มันเบลอสักนิดนึงนะครับ filter blur ครับผม Gaussian blur ปึ๊บ เราก็เลือกเลยว่ามันเราจะให้มันเบลอขนาดไหน เห็นไหม ถ้าเบลอมากมันก็มันก็ไม่ดีนะ เอาเบลอพอประมาณพอ เบลอพอประมาณ อ่า ประมาณนี้โอเคไป เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เป็นการทำข้อความเงาสะท้อนง่ายๆนะครับ มือใหม่สามารถทำตามได้แน่นอน เพราะว่ามันไม่ได้ยากเลยนะครับ สร้างจุดสนใจให้ข้อความของเราเป็นอย่างดีนะครับ ถ้ามันมี reflect แบบนี้ โอเคนะครับคุณผู้ชม หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ